สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมมันหน้ากะทิ เนื้อเหนียวนุ่มหนึบ และสีสวยหน้ากะทิเยิ้มๆฉ่ำๆ ใครได้ทานเป็นติดใจทุกคนเลยค่ะ วันนี้นอกจากจะนำสูตรและวิธีทำมาฝากแล้ว ครูดายังนำวิธีห่อขนมให้ดูสวยงาม เป็นการเพิ่มมูลค่าทำให้ขนมน่าซื้อน่าหาน่ารับประทานมาฝากด้วยนะ เคล็ดลับส่วนผสมวิธีทำมีอะไรบ้าง มาดูและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาต้มน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ ครูดาใช้น้ำสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร ใบเตยสิบใบนำมาล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ แล้วนำมาต้มให้เดือดนะคะ เราจะต้มเอาน้ำใบเตยหอมๆไว้สำหรับทำขนมมันนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีใบเตยหรือว่าไม่สะดวก ใช้น้ำสะอาดแทนได้เลยค่ะ พอน้ำใบเตยเดือดและมีกลิ่นหอม ให้เราปิดไฟแล้วนำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน จากนั้นมาปอกมันกัน ครูดาใช้มันสำปะหลังพันธุ์เหลืองพิรุณ ที่ใช้พันธุ์นี้เพราะเนื้อเหนียวนุ่มหนึบ เสี้ยนน้อยจนแทบจะไม่มีเสี้ยนเลย แล้วรสชาติไม่ขมด้วย เนื้อมันตอนยังไม่สุกจะเป็นสีเหลืองอ่อน แต่ตอนทำขนมสุกเสร็จแล้วออกมาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมส้ม ทำให้ดูน่าซื้อน่าหาน่ารับประทานมากๆล้างมันให้สะอาดแล้วนำมาปอกเปลือกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะ ในขั้นตอนนี้ให้สังเกตดูถ้าปอกมันแล้วเจอรากมันหรือว่าเจอมันที่เน่าเสีย ให้เราตัดทิ้งให้หมดเลยนะ อย่าเก็บไว้ เพราะตอนนำไปทำขนมอาจจะทำให้ขนมของเราแข็ง มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ และรสชาติอาจจะขมหรือเปรี้ยว ไม่สามารถนำมารับประทานได้นะคะ ตอนนี้ครูดาปอกมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปล้างทำความสะอาด เอายางมันและสิ่งสกปรกออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นนำไปผ่า แล้วดึงไส้มันออกทิ้ง เพื่อไม่ให้ขนมของเราออกมาแข็งหรือว่าขมนะคะ ผ่าเสร็จเรียบร้อยใช้มีดปาดไส้มันออกทิ้งแบบนี้เลยค่ะ สังเกตดูเนื้อมันนะคะ จะมีสีเหลืองอ่อนแบบนี้เลย ถ้าใครไม่มีมันสำปะหลังพันธุ์เหลืองพิรุณ ครูดาแนะนำให้ใช้พันห้านาที หรือพันระยองไข่แทนได้นะคะ แต่เนื้อมันพันห้านาทีแล้วพันระยองไข่ จะมีน้ำเยอะกว่าพันเหลืองพิรุณนิดหน่อย ทำให้เนื้อมันมีความเหนียวหนึบน้อยกว่าพันเหลืองพิรุณนิดนึง และมันเหลืองพิรุณเนื้อจะมีสีเข้มกว่าพันระยองไข่และพันห้านาที ดังนั้นตอนทำขนมออกมาจะให้สีเหลืองอมส้ม ส่วนมันห้านาทีและมันระยองไข่จะให้สีเหลืองนวลโทนสีเหลืองไข่ ใครชอบใครสะดวกใช้มันพันอะไร เอาตามความชอบและความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ เพราะตอนทำขนมออกมาจะไม่แตกต่างกันมากเกินไปค่ะ พอคว้านไส้มันออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปล้างทำความสะอาดเอายางมันออกให้หมดให้เกลี้ยงอีกครั้ง จากนั้นนำมันมาขูดให้เป็นเส้นละเอียดด้วยที่ขูดมะละกอ โดยครูดาใช้ที่ขูดด้านที่เป็นรูเล็กๆละเอียดด้านนี้นะ ขูดมันให้ได้ออกมาเป็นเส้นละเอียดบางๆประมาณนี้นะ ตอนนำไปขยำคลุกกับน้ำตาลจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ตอนนำไปนึ่งจะได้สุกเร็ว ขนมเนื้อออกมาจะได้เนียนสวย ขูดไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ครูดาขูดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ สูตรนี้ใช้เนื้อมันสำปะหลังน้ำหนักชั่งหลังจากขูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก้าร้อย กรัม น้ำต้มใบเตย สี่ร้อย มิลลิลิตร ใครไม่สะดวกใช้น้ำต้มใบเตยให้ใช้น้ำสะอาดแทนได้ น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม เกลือ สี่ กรัม เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำกันเลยนะ ขั้นตอนแรกนำน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายและเกลือมาใส่ลงในมันสำปะหลัง ที่เราขูดเตรียมไว้ ใส่ลงไปครบทุกอย่างแล้ว ลงมือขยำให้น้ำตาลทั้งสองชนิดละลาย เข้าผสมกับเนื้อมันสำปะหลัง ก่อนทำขนมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ครูดาล้างมือสะอาดแล้วค่ะ ขยำแล้วก็นวดให้น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ละลายเข้าผสมกับเนื้อมันสำปะหลังเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำตาลมะพร้าวแบบน้ำตาลเหลวก็ดีค่ะ เพราะจะทำให้ขยำได้ง่าย อันนี้ของครูดาน้ำตาลมะพร้าวเนื้อแข็งไปนิดนึง จึงต้องออกแรงขยำเยอะหน่อย พอน้ำตาลทั้งสองชนิดละลายเข้าผสมกับมันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำต้มใบเตยลงไปครึ่งหนึ่งแล้วขยำต่อที่แบ่งใส่สองครั้ง เพราะทำให้ขยำได้ง่าย จากนั้นใส่น้ำต้มใบเตยที่เหลือลงไปให้หมด และลงมือขยำต่อ จนน้ำต้มใบเตยน้ำตาลและมันสำปะหลังเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ก็วางพักไว้ก่อน นำน้ำใส่หม้อนึ่งให้เสมอกับขอบกลาง แล้วนำมาตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง ปิดฝาต้มไว้ รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดนำถาดใส่ขนมขนาดกว้าง เก้า นิ้วยาว เก้า นิ้ว ลึก สอง นิ้วลงวาง แล้วปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งถาด ห้า นาที ครบ ห้า นาทีเปิดฝาแล้วนำมันสำปะหลังที่ผสมน้ำตาลใส่น้ำใบเตยเตรียมไว้มาใส่ลงในถาด ก่อนเทเนื้อมันลงไปให้ใช้ทัพพีคนก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยใช้ทัพพีเกลี่ยเพื่อให้มันเสมอกันแบบนี้ค่ะ ในการนึ่งขนมมันเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ครูดานำใบเตยหอมมาวางลงไปในรังถึง เพื่อให้ขนมมีกลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อย ปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้มาเตรียมในส่วนของหน้ากะทิกันค่ะ สูตรนี้ครูดาใช้กะทิกล่อง หกร้อย มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม นำแป้ง น้ำตาลทรายและเกลือ มาเทใส่ลงในกะทิ จากนั้นก็คนให้แป้งและน้ำตาลละลายเข้าผสมกับกะทิ คนจนแป้งและน้ำตาลละลายเข้าผสมกับกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกัน ก็วางพักไว้ก่อน ตอนนี้ขนมที่นึ่งไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้ว เปิดฝาดูได้เลย ลองนำไม้ปลายแหลมมาจิ้มดูนะคะว่าขนมของเราสุกหรือยัง นี่ค่ะ ไม่มีเนื้อมันแฉะๆติดขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าสุกแล้ว ถ้าขนมของใครยังไม่สุกให้นึ่งต่อจนสุกนะคะ นำกะทิที่เตรียมไว้มาคนเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น จากนั้นนำกระชอนมา แล้วหยอดกะทิกรองผ่านกระชอนลงไปเป็นหน้าขนมแบบนี้ หน้าขนมนึ่งเสร็จออกมาจะได้เนียนสวยน่ารับประทาน ถ้ามีฟองอากาศให้เราช้อนออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นให้เราเช็ดฝาหม้อนึ่งให้สะอาด อย่าให้มีหยดน้ำหลงเหลืออยู่ แล้วนำมาปิดฝานึ่งขนมไว้ โดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วนึ่งต่ออีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีเปิดฝาดูขนมกันเลยค่ะ นี่ กลิ่นหอมสีสวย หน้ากะทิเยิ้มๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปิดไฟแล้วนำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน พอขนมเย็นนำมาตัดแบ่งออกเป็นชิ้นเลยค่ะ ครูดาตัดแบ่งครึ่งแบบนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ตัดขนมได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้น ขนาดของขนมด้านกว้างประมาณ สองนิ้วครึ่ง ส่วนด้านยาวก็ประมาณ สองนิ้วครึ่งเหมือนกัน คือขนมจะตัดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตักขนมขึ้นมาชิมเลยค่ะ อืม เนื้อขนมตรงเนื้อมันนะคะ เหนียวนุ่มหนึบมากๆเลย สีเหลืองอมส้ม เนื้อใสน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนหน้ากะทิก็ฉ่ำๆเยิ้มๆกำลังดี ไม่เละไม่แข็ง อืม ตอนใช้ช้อนตัดรับรู้ได้เลยค่ะว่าเนื้อหนึบเด้งดึงมากๆ ชิมเลยนะคะ อืม ตัวขนมเหนียวนุ่มหนึบหวานกำลังดี ส่วนหน้ากะทิมันเข้มข้น เค็มนิดๆ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ มาห่อขนมเตรียมนำไปขายกันเลยค่ะ ตักขนมมาวางบนใบตองด้านนวลแบบนี้นะ ใบตองที่ใช้ห่อตัดให้มีปลายแหลมทั้งสองด้าน ดันใบตองเข้าหากัน แล้วจับด้านปลายแหลมพับลงแบบนี้ค่ะ พับอีกด้านเหมือนกันค่ะ ดันเข้าไปหากันแล้วพับลงแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อย สวยงาม ดูดีมีราคา น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ นำขนมมาวางบนใบตองด้านนวล ถ้าใบตองกว้างเกินไปก็ฉีกทิ้งค่ะ ดันใบตองเข้าหากันแล้วพับลงด้านล่าง ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ชิ้นขนาดนี้ขายชิ้นละ ยี่สิบ บาท ขายได้ขายดีแน่นอนเลยค่ะ คลิปขนมมันหน้ากะทิก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ